ป๊าบ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ และก็ทักทายไปยังพี่น้องชาวเพจ Facebook ด้วยครับ มงคลซาวด์ดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ อู้ ละออจะนับ นี่ครับ ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าละออจะนับครับ แปลว่าสวยงามมากครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องมาอยู่ที่อู่ ช่างอุอุการช่างนะครับ อยู่ที่ชุมพลบุรีครับผม จังหวัดสุรินทร์ นะครับ ช่างอุอยู่นู่นครับกำลังทำแท่นกลึงอยู่กลึงอะไรไม่รู้นะ โอ้ งานเยอะครับอู่นี้งานเยอะมากเลย นี่ครับ เดี๋ยวไปทักทายป๋าแกหน่อย สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เจอกันอีกแล้วนานๆมาที
งานเยอะงานเยอะช่วงนี้
<laughs> งานเยอะงานเยอะโอ้มานี่ขึ้นแท่นกลึงพอดีเลย กลึงอะไรครับนี่
อ๋อเพิ่งต่อเพลาเสร็จจะ
อ๋อ
จะต่อเพลาไอ้ตัว ตัวนู้นอีก
ครับ
ตัวของรถอัดใหม่
อ่า อ่ะทำงานเลยป๋า
เอาเลยเอาเลยตามสบาย
หรือว่า <laughs> เดี๋ยวขัดจังหวะป๋าทำงาน
ต่อเพลาตัวนี้
อ๋อเพลาเพลาตัวนี้อ๋อ นี่เพลาสิบล้อนี่บอก
ของสิบล้อ
อ๋อครับ จวดจวด โอ้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับป๋าเนี่ยคันนี้
เมื่อวานติดเครื่องไปแล้วเมื่อวาน
อ่ะติดเครื่องแล้วบอก
เมื่อวานลองระบบไปหน่อยนึงละ
โอ้มาไม่ทันเลย
แล้วสายมัน สาย สายชุดเดิมมันไม่ค่อยลงตัวกันเลยถอดเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรใหม่
อ๋อ ถอดถอดเปลี่ยนซ้ายใหม่ อันนี้เปลี่ยนได้ยังครับ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
กำลังถอดเอาไปไปอัด
อ๋อ ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วป๋าตอนนี้
น่าจะ
แปดสิบ
แปดสิบแล้วมั้ง
เนาะผมว่าเนี่ยแปดสิบครับ ก็เหลือแค่ใส่ใส่โซ่
เหลือเปลี่ยนโซ่ใส่โซ่ใส่แท็กไม่แท็กมา ก็จะจะเดินขยับมา
อ๋อ อ๋อตัวนี้ตัวนี้นี่
เปลี่ยนมาแล้ว
ตัวนี้เปลี่ยนไปแท็กใหม่แล้วครับ
ก็จะเดิน
เหลือแค่ช่วงล่างตรงโน้นนะ
จะเลื่อนมาแล้วก็ใส่ใบแท็ก
อ๋อแจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้รอจัดครับพี่น้อง หน้ากากนี่สั่งตัดใหม่หรือเปล่าครับนี่
สั่งตัดมาจาก บางเลน
โอ้มาจากบางเลนเลยนะ
มาจากบางเลนกองอากาศนู่นมาจากบางเลน
ป๊าบ <laughs> มาไกลแท้ เท่าไหร่ครับหน้ากากเนี่ย
ตัวนี้ สั่งตัดแผ่นมาอย่างเดียวสองพันกว่า
อ๋อเฉพาะเฉพาะแผ่นใช่ไหมครับ
ใช่มาเดินขอบเองใหม่หมด
อ๋อตัวขอบนี่ไม่มี
ขอบไม่มี
อ๋อมาเดินขอบใหม่ครับ
มาเดินขอบเอง
แล้วก็ไฟ
ใส่ไฟใส่อะไร
อ๋อ โอ้สวยงามครับสวยงามมาก แจ๋วแจ๋ว นี่แต่ยังระบบนี้ยังไม่ได้ลองเลยนะ
ลองไปแล้วเมื่อวาน
ลองแล้วเมื่อวาน
แต่ยังไม่ได้กินปลา
ยังไม่ได้กินฟาง นี่ครับ โอ้นี่ใบแท็กป๋าใบเท่าไหร่เนี่ย
ขายไปแล้ว ร้อยห้าสิบก็ไปแล้ว
เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทเอา ใครสนใจใบแท็กพี่น้องทักหาป๋าได้เลยครับร้อยห้าสิบบาทนี่ดูนะว่าหนาขนาดไหนนี่ดูนิ้วผมครับ <laughs> ดูนี่หนึ่งนิ้วพอดีเลยนะร่องเนี่ย
ประมาณโอ้ล่องล่องเต็มร้อย
ร่องเต็มร้อยแน่นอนครับแต่จะเป็นใบเสริมเนาะ
แต่เปลี่ยนออกเพราะมันหนักเฉย
นี่ครับ เนี่ยเขาจะเสริมอย่างเงี้ย นี่ครับเสริมแผ่นแผ่นเหล็กตรงนี้ให้มันหนา วู้ กรองสแตนเลสด้วยพี่น้อง กรองใหญ่ซะด้วยนี่นี่
สั่งกองมาจากบางเลน
อันนี้อันนี้สั่งมาจากบางเลนเหมือนกัน
ใช่
อู้ลูกเท่าไหร่ครับป๋านี่
ตัวนี้ตกไป หกทั้งไส้ทั้งอะไรหกพันกว่า
โอ้หกพันกว่าบาท
ใช่
อ๋อทั้งไส้ กรองเลสครับกรองใหญ่อันนี้เป็นกรองรุ่นไหนครับป๋านี่
พันห้าหกพันกว่า
ซีรีส์เจ็ดบอก
อ่าเป็นเมกา
เมกา
ซีรีส์อ่ะ
ซีรีส์ ซีรีส์เจ็ดใช่ไหม
เพราะว่า มันสำคัญ
อืมสำคัญมาก
ท่อหายใจมันสำคัญ
ครับตัวนี้วางตรงไหนครับป๋านี่
นู่นครับแท่นมัน
อ๋อข้างบนนี่นะ
อาจจะยื่นไว้ข้างบนเพราะว่า มันต้องให้อยู่ที่โล่งๆหน่อย
ครับ โอ้ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง นี่เต็มระบบแล้วครับ
กำลังวางท่อ
อืมเสียดายเสียดายมาไม่ทันตอนลองครับผม
กำลังวางท่อให้ดี
วันนี้จะได้ลองอีกไหมครับวันนี้
ลองเอาลูกชายเอานี่ไป
เอาละ
ไอ้นี่อยู่
อีกนานไหมฟ้าเนี่ย
โอ้น่าจะค่ำ น่าจะ
<laughs>
จะจะกึงไอ้นี่หน่อย
โอ้
จะกึงเพา
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
จะย้ายจะย้ายเพา
เราโอกาสหน้าเดี๋ยวมาดูตอนใช้งาน
จะย้ายคอมาไว้ตรงนี้เอาปั๊มมาไว้นู่นหมด
อ๋อไปเอาเอาตัวนี้ไปอัดใช่ไหมครับ
เอาตัวนี้ไปอัด
อืม
จะย้ายเพาตัวตัวนู้นมาแยกแยกระบบ
เอาแต่ก่อนมันเป็นยังไงครับถึงถึงได้ถอดเนี่ย
ไม่ตัวจะย้ายตัวนี้กลับไปนู่น จะเอาตัวนี้จะเอาตัวนี้กลับไปไว้นู่น
อ๋อจะเอาตัวเล็กนี้
อ่าไปไว้นู่นใช่เฉพาะตัวปั๊ม
ตัวปั๊มนี่ใช่ไหมครับ เอาไปไว้ข้างหลัง
เอาไปไว้ข้างหลัง
อันนี้ปั่นอะไรครับนี่
ยกคอ
ยกคอ
เออไปยกคออย่างเดียว
อ๋อแต่จะเอาไปไว้ข้างหลัง
เอาไปไว้ข้างหลัง
ไว้ตรงนี้มันเป็นอะไรครับป๋า
ไม่เวลาเราใช้งานมันต้องเดินตู้ด้วยด้วยมันไม่ลงตัว
อ๋ออ๋อ
เราจะเอาไปไว้นู่น
อืม
ครั้งที่อ่า
มันต้องมันต้องมันต้องขึ้นตู้ก่อนใช่ไหมครับถึงจะ
อ่ามันถึงจะทำงาน
ทำงาน
มันมันไม่โอเค
อ๋อครับครับ
ครั้งที่แล้วมา มันเป็นปั๊มอีบาร่า
ฮีบาร่า
ตัวที่อยู่นี่ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
เออไปซื้อไดกินมาสองตัว
อ๋ออ๋อนี่เปลี่ยนไม่ได้กิน
มาใช้ไดกุไดกินกลายเป็นไดกินสี่ตัวแล้วรถคันนี้
วู้ สี่ตัวเลยนะ
สี่ตัวปั๊มห้าตัวรถคันนี้
ป๊าด ปั๊มห้าตัว <laughs> อ่าข้างในนี่จะเป็น โอ้อีตันนี่เนาะข้างในนี่
อีตันคู่หนึ่งไดกินสองตัว
อีตันแฝดครับ
แปดอีตันสองตัว
อีนั้นอีอีอีนั้นยี่สิบสองหรือยี่สิบสามป่ะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองบ่
ยี่สิบสอง
มองเห็นหรือเปล่านะพี่น้อง เอฟ ซี
ตัวนี้มาเป็นไดกินยี่สิบ
นี่ครับ เป็นไดอ่าอีตันนะครับข้างในเป็นปั๊มแฝด อีตันอันนั้นใช้ควบคุมตัวเดินครับ
ตัวเดินอย่างเดียว
ตัวเดินซ้ายขวา
ตัวนี้มาใช้ไดกินยี่สิบปั่นตู้
แล้วก็ตัวนี้ ตัวตัวนี้ไดกินยี่สิบ
ปั่นตู้
ใช้ปั่นตู้
ตัวนั้น ไดกินยี่สิบปั่น ปั่นคอ
ตัวนี้ไดกินยี่สิบปั่นคอ
อ่าปั่นปากอะ
อ๋อปั่นปาก
ปั่นโซ่ปั่นโซ่
อ๋อไอตัวเล็กนั้นยกคอ
ตัวนั้นยกคออย่างเดียว
ปั๊บนี่ครับระบบเต็มครับพี่น้องคันนี้
แยกทุกตัว
แค่ปั๊มก็ห้าตัวแล้วครับ <laughs> สุดยอดครับ
รอปั๊มตกไปแสนกว่า
ใช่ใช่ปั๊มก็ตกไปแสนกว่าแล้วป๋าเอาคันนี้ได้ราคายังครับ
น่าจะอยู่
คิดในใจป๋าเนี่ย
ประมาณสิบนิดนิด
ล้านนิดๆล้านนิดๆไอ้นิดนี่ยังไม่แน่ใจใช่ไหมครับเพราะว่าระบบยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณล้านนิดนิด อ่า ไม่แน่ใจประมาณ ประมาณน่าโอ้ยมามาคุยกันบอกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกหาว่าขายถูกไปแพงไป
น่าใช่ใช่ใช่ เนาะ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  ก็คือไม่ต่ำกว่าล้านแน่นอนคันนี้
อ่า ล้านหน่อยหน่อย
ล้านหน่อยๆ โอ้ระบบระบบเต็มอย่างนี้ครับต้องล้านขึ้นครับพี่น้องมาดูได้ครับตัวจริงพี่น้องว่า
เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
จะสวยขนาดไหน
เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใหม่หมด
อ๋อใส่น้ำมันเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมด
ถ่ายของเหลวทั้งหมดเปลี่ยนกรองเปลี่ยนอะไร
ตัวนี้ก็สเปคก็จะเป็นตัวเดินเอลสวิงนะครับใช่ไหมครับป่ะ
ไม่ใช่เออ
โอ้แท็กเตอร์ผ่า
แทรกเตอร์ผ่า
อ๋อแท็กเตอร์ผ่า เดี๋ยว
สิบเพลาใหญ่
สิบเพลาใหญ่ ก็นี่ครับ
สิบสามเพลาใหญ่
มอเตอร์ก็จะเป็น
มอเตอร์ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดป่ะ
อ่า
มอเตอร์ตัวเดินนะครับ
ตัวเดินยี่สิบเอ็ด
อ๋อยี่สิบเอ็ด
มอเตอร์ตัวเดินยี่สิบเอ็ด
ของอะไรครับป่านี่
ตัวนี้
อีตันหรือว่าโอ้ไม่ใช่อีตันเนี่ยเนาะไดกินเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่ตัวตัวนี้เป็นไดกิน
ไดกิน
ไดกินยี่สิบเอ็ด
อืม
ตัวขับอีตัน
ตัวขับอีตัน ปั๊มอีตันนะครับ
โอ้บ่พ่อนับเลย เอาไปขึ้นแท่นเลยพอเลย
อืม โอ้มาพอดีเลย
เข้ามา
นี
เปลี่ยน่เรา
มาพอดีเลยครับ นี่ครับระบบ โอ้สีสันสวยงามครับพี่น้องช่วงล่างก็เป็นช่วงล่างของรถเกี่ยวนะครับเอามาตัด อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายสักเล็กน้อยนะครับ อ่าก็คือคันนี้ จะใช้ปั๊มอยู่ห้าตัวนะครับพี่น้องห้าตัว ก็มีปั๊มตัวเดินเป็นอีตันแฝดครับสองตัวตัวเดินซ้ายขวา แล้วก็ตัวนี้เป็นไดกินปั๊มไดกินนี่ขับ อ่า อันนี้ได้กินอะไรนี่ยี่สิบ ยี่สิบ ขับ ปั่นตู้ใช่ไหม ตัวนี้ใช้ขับปั่นตู้ครับ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนี่จะใช้ขับปั่น คอ ปั่นคอครับปั่นคอ และอีกตัวหนึ่งป๋าแกจะย้ายมาไว้ข้างหลังครับใช้เป็นปั่น ยกคอครับตัวนั้น เข้าใจไหมครับก็คือตัวเนี้ยเนี่ย ตัวที่อยู่ท้ายเนี่ยครับจะใช้มาปั่น ใช้มาตัวนี้ครับใช้มาใช้มอเตอร์ตัวนี้ ใช่ไหมครับ น่าจะเข้ามาหามอเตอร์ตัวนี้ ใช่หรือเปล่านี่ อืมน่าจะมาใช้ปั่นมอเตอร์ตัวนี้ แล้วก็มาหาเกียร์ครับ มาทดใส่เกียร์ นะครับ พอมาเกียร์ปั๊บ แล้วก็จะขึ้นมาตู้ครับนี่ ขึ้นมาหาตัวเพลาตู้นี้นะ นี่ครับ ก็ตู้จะทำงาน นะครับ ส่วนเกียร์ก็มีข้อดียังไงก็คือข้อดีก็น่าจะ อยากได้รอบเร็วรอบช้า รอบขนาดไหนก็มาทดที่เกียร์ได้อีกครับ ประมาณนี้นะ ความคิดผมนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ สวยครับสวยสวยมากเลยพี่น้อง นี่ครับ เหล็กก็จะใช้เหล็กหนา เหล็กหนาทั้งหมดเลยครับเป็นเขาเรียกว่า C Channel หรือเปล่าเนี่ย เนาะ ระบบก็ป๋าบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้อง คันนี้ก็เครื่องยนต์ เอช โอ เจ็ด เจ็ดอะไรนี่ เจ็ด ดี ป่ะ เอช โอ เจ็ด ดี Turbo นะครับพี่น้อง นั่น อ่ะมาต่อครับ ก็คือคันนี้เอาง่ายๆครับพี่น้อง ชุดตู้ ปั๊มต่างหากครับ แล้วก็ชุดยกคอนะยกคอขึ้นลงนี่ก็ปั๊มอีกตัวหนึ่งต่างหากครับ แล้วก็ชุดคอปั่นคอเนี่ย ปั๊มอีกตัวหนึ่งครับปั๊มเป็นห้าตัวนะตัวเดินสองครับตัวเดินซ้ายขวาสองแล้วก็ปั่นตู้หนึ่ง ยกคอหนึ่งปั่นคอหนึ่งเป็นห้าพอดีอ๋อ โอ้เด็ดมากครับพี่น้องคันนี้ นี่ครับ สีสันนี่สวยสดงดงามครับพี่น้องสีสันสวยมากเลย นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ มอเตอร์อ่ามาปั่น ปั่นคอนะครับเนี่ยปั่นคอเพื่อจะดึงฟางขึ้นนะครับ โอ้ ลงตัวมากครับพี่น้องคันนี้ลงตัวดีมากเลยครับ ใครที่มองหาอยู่นะ เอาไปใช้งานเลยครับ คันนี้นี่ พร้อมแน่นอนครับแต่ราคาก็ต้องมาคุยกันเองเพราะว่าป๋าก็ยัง ไม่แน่ใจกับราคาเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่ลงตัวครับมันยังเหลืออ่าอีกนิดอีกหน่อยเนาะ ก็ยังไงก็ ลองมาคุยกับป๋าดูครับถ้าสนใจนะครับ โอ้น่าจะได้น่าจะคลอดเร็วๆนี้ครับพี่น้องสำหรับคันนี้นะ คันนี้ก็โอ้มีสกีด้วยครับเนี่ยมีสกีด้วย กันอ่าจะโดนดินเนาะ คอก็กว้างพอดีนะครับ กว้างพอดีพอดีครับ สวยสวยสวย อืม นี่ครับสีสันก็สีโครงก็จะเป็นสีดำครับ แล้วก็ลวดลายก็จะเป็นสีต่างๆนะสวยงามมากครับ เฟรมช่วงล่างนี่สะอาดดีเนาะ ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนหน่อย โอ้เดี๋ยวค่อยดูคลิปหน้าดีกว่าครับ <laughs> คลิปนี้มันยาวแล้วนะ แจ๋วครับแจ๋ว ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่ง Subscribe ให้กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์ด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ